สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ EP นี้จะมาเปิดกรุบอนสีตามที่หลายๆท่านขอเข้ามาว่าอยากจะชม เปิดกรุบอนสีอีกนะเพราะว่าหลายๆท่านก็ได้เห็นว่าชิ้นผ่าแต่ละชิ้นงอกออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ดูแล้วมันเพลินดีนะครับ EP นี้ก็มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิม นะครับสำหรับ บอนสีที่อยู่ในกล่องที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นี่คือมณีล้อมเพชร ไม้ตัวนี้บอนสีชนิดนี้ต้นนี้นะครับถือว่ายังเป็นตัวแร นะครับยังเป็นตัวแรที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นะครับ ตอนนี้มณีล้อมเพชรนะครับถือว่าเป็นบอนสายประกวดอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมมากๆแล้วตัวนี้นะครับต้นแม่เขาจะหน้าเทพหน้าทองมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาชิ้นผ่าออกมาเนี่ยครับ ด้วยความสมบูรณ์ของชิ้นผ่าของหัวต้นแม่เขานะครับเวลาผ่าออกมาเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีความเป็นหน้าสีทองเนี่ยครับ หน้าทองเข้ามานะครับผม นี่ สวยงามมากนะครับ นี่ขนาดแค่ต้น เด็กๆนะครับดู แต่ละชิ้นก็คือเปิดหน้าทองมาตั้งแต่เด็กเลยเรียกว่าสวยแต่เด็กเลยนะครับสำหรับมณีล้อมเพชรเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมตัวนี้หน้าเทพแน่นอนฟันธงเพราะว่าเปิดหน้าสวยตั้งแต่เด็กแล้วสำหรับ มณีล้อมเพชรนะครับ ต้นถัดไปนะครับมาดูกล่องนี้กัน จะเป็นต้นอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันนะครับ สำหรับกล่องนี้โอ้ฟอร์มสวยมากนะครับอะไรเอ่ย ฉัตรทินกรนะครับ ฉัตรทินกรอู้ฟอร์มสวยมาก นี่ครับฉัตรทินกรเอกลักษณ์หรือเสน่ห์ของเขาคือจะมีความด่างอยู่ตรงปลายใบเห็นไหมครับตรงปลายใบแหลมๆนะครับจะมีความเป็นสีขาวๆนี่ครับนี่คือเอกลักษณ์ของฉัตรทินกรนะครับนี่ครับ อู้สวยงามมากนะครับ ได้มาอีกหลายต้นเลยฉัตรทินกรเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากนะครับตอนโตนี่คือเป็นบอนที่ไม่ได้สูงมากนะครับเป็น size compact นะครับเป็นทรงพุ่มเตี้ยแต่ว่าเวลาออก เต็มที่เนี่ยเต็มฟอร์มนี่คือใบใหญ่สีเข้มสวยมากนะครับสำหรับฉัตรทินกรใครยังไม่มีนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ โตแล้วนะครับนี่3ใบแล้วเนี่ยขนาดยังไม่ได้ลงกระถางนะครับ3ใบแล้วนี่ก็เหมือนกัน นะครับ โตแล้วนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ นะครับอ่ะไปดูกระถางถัดไปกันเลย อู้อะไรเอ่ยทำไมสวยทะลุกล่องออกมาขนาดนี้ นะครับมีความเป็นด่างๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นบอนสีชนิดไหน นะครับไปดูด้วยกันเลย1 2 3โอ้เปิดหน้าสวยนะครับ แต่ละใบแต่ละต้นนะครับแต่ละต้นใบแรกเปิดมาคือด่างสวยมาก มงคลมณีนะครับมงคลมณีมงคลมณีนี่เป็นบอนเรียกว่าทรงใบเนี่ยเหมือนใบพัดนะครับคล้ายๆกับใบพัดนะครับทรงใบของเขา แล้วดูความด่างนี่ด่างสวยมากนะครับ นี่แสดงว่าต้นแม่นี่หัวเขาสมบูรณ์มากๆเลยตอนที่ผ่านะครับเวลาให้ลูกออกมาใบแรกก็คือด่างสวยเลยนะครับมงคลมณีเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับใบเขาจะ เหมือนใบพัดนะครับเนี่ยใบไม่เหมือนใครปลายจะมนๆหน่อย นะครับปลายจะมนๆหน่อยแล้วสวยมากนะครับสำหรับมงคลมณีโอ้ได้มาอีกหลายตัวเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับมงคลมณีสวยมากเป็นบอนด่าง นะครับเมื่อก่อนนี้โอ้แพงนะครับหลักพันไปหาหลักหมื่นเดี๋ยวนี้แค่หลักร้อยหลักสิบนี่ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยหน้าสวยๆอย่างนี้เลย นะครับผม ไปดู กล่องถัดไปนะครับ มาดูกล่องนี้ทำไมเหลือไม่เยอะแล้วชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหตัวแรแต่ว่ามาดูลูกเขาก่อน ว่าเหลือกี่ชิ้นนะครับนี่คือต้องมนตรา ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ป้ายเท่าไหร่ นะครับไม่ป้ายเท่าไหร่แต่ว่า ชิ้นนี้ดู จะแผลงไหมครับนี่จะแผลงไหมดู เนี่ยครับเขาจะมีขอบขอบเนาะ ชิ้นนี้จะแตกต่างนะครับจะมีความด่างขอบขอบเนี่ยทุกใบเลยนะครับ1 2 3 3ใบที่ออกมาดูเห็นไหมครับเขาจะมีความด่างตรงขอบเนี่ยครับ นี่อาจจะแผลงก็ได้นะครับ ดูกันยาวๆครับบอนสีเนี่ย นะครับแต่ตัวนี้ก็คือไม่น่าจะป้ายไม่น่าจะด่างนะครับไม่น่าจะด่างขออภัยเป็นบอนด่างนะครับ สำหรับต้องมนตรานะครับถ้าเกิดหน้าไม่ด่าง นะครับก็มีจำนวนเหมือนกันสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเบาๆนะครับถ้าตัวด่างตัวสวยตัวแบบไซส์ตั้งแม่หน้าเทพๆนี่ก็จะอีกราคาหนึ่งโอ้โห ดูเขาเลื้อยอยู่ในกล่องเห็นไหมครับ <laughs> คือ เราไม่ได้เปิดกล่องเขานานนะครับรัตนรุ่งเรืองโอ้นี่รัตนรุ่งเรืองก็คนก็สอบถามเข้ามานะครับสำหรับใครที่รอรัตนรุ่งเรืองชุดก่อนชุดที่ลงกระถางไปก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับรัตนรุ่งเรือง นะครับหน้าสวยนะครับ นี่ครับหน้ากัดด่างสวยเลยกัดด่างชมพูตัวนี้จะเป็นด่างชมพู นะครับนี่ด่างชมพู นี่ครับ สวยงาม โหถ้าลงกระถางไปป่านนี้ก็น่าจะโตมากแล้วนะครับ น่าจะลง6ได้เลยแต่ว่าตัวนี้ ดู ต้องรอให้เขาฟื้นตัวอีกสักระยะเลยนะครับแต่ว่าสีสวยแล้วครับนี่ สีสวยแล้วชื่อดีด้วยรัตนรุ่งเรือง นะครับใครที่สนใจปล่อยให้เบาๆเลยนะครับร้อยต้นๆนะครับ มาดูกล่องใหญ่ๆนี่อะไรเอ่ย โหเกิดเยอะเลยนะ โอ้อ๋อ โอ้ไพรีพินาศครับโอ้โห ได้ไพรีพินาศเพิ่มมาเยอะเลยครับรอบนี้ดู ดูครับดู ไพรีพินาศชื่อดีนะครับชื่อดี นะครับ ต้นนี้นะครับเคยพูดไปใน EP นานแล้วครับสำหรับไพรีพินาศนี่ก็จะนึกถึงพระกริ่งไพรีพินาศ นะครับพระกริ่งไพรีพินาศหรือว่าพระไพรีพินาศพระไพรีพินาศที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับที่บางลำพูนะครับนี่ก็จะมีพระไพรีพินาศ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น บอนสีที่มีนามว่าไพรีพินาศตอนโตสวยนะครับเขาจะออกสีน้ำตาลอมม่วงแล้วก็มีเม็ดนะครับมีเม็ดนี่เม็ดเริ่มมาแล้ว ยิ่งโตยิ่งจะเปิดหน้าสวยนะครับสำหรับไพรีพินาศนะครับ ใครยังไม่มีหน้าเก็บสะสมนะครับต้นนี้บอนเก่าๆนะครับ ต้นถัดไป นะครับโอ้อันนี้ ก็รู้สึกว่าจะยาวเฟื้อยเหมือนกัน โอ้ ตัวนี้เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าด่างเท่าไหร่นะครับนี่คือเพชรสุวรรณโชตินะครับนี่ เพชรสุวรรณโชติแต่หน้า โอ้ด่างอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เนี่ยครับด่างอยู่แต่ยังด่างไม่ชัดมากนะครับ ยังด่างไม่ชัดมาก ต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ว่าตัวแยกหน่อนี่คือด่างชัดเจนแล้วนะครับที่ แยกหน่อไว้ก่อนหน้านี้ เนี่ยครับเหมือนจะด่างอยู่นะครับด่างอยู่แต่ว่า เนี่ยด่างอยู่แต่ว่ายังเปิดหน้าไม่ชัด นะครับเดี๋ยวลงกระถางก็น่าจะ ชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับเพชรสุวรรณโชติเนี่ยตัวแรปี64เลยตัวนี้ สวยงามนะครับ มาดูกระถางนี้ นี่ก็ <laughs> กล่องนี้นะครับโอ้สีเข้มเลยอะไรเนี่ย โอ้มาแล้วครับ ใครที่ชอบสะสมบอนใบกลมๆนี่คือวันเสาร์ครับนี่มาแล้วเอ๊ะเมื่อ ใครน่าจองวันเสาร์ไว้เดี๋ยวต้องไปเช็คย้อนหลังดูนะครับมีคนจองวันเสาร์ไว้อยู่มาแล้วครับนี่ อนุบาลไปสักดูต้นนี้สิถ้าลงกระถางไว้ก่อนหน้านี้ป่านนี้คงจะโตมากแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสเปิดนะครับเดี๋ยวตัวนี้2ใบ เนี่ยครับนี่ครับวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเอาลงกระถางแล้วก็อนุบาลสัก2สัปดาห์ให้เขาได้ฟื้นตัวแล้วก็รับแสงเพิ่มขึ้นก็จะเปิดหน้าสวยกว่านี้อีกนะครับวันเสาร์นี้เป็นบอนใบกลมสีแบบโอ้โห สีน้ำตาลอมม่วงก้านดำๆแข็งแรงนะครับเลี้ยงนอกตู้ก็ได้แต่ว่าให้เขาฟื้นตัวอีกสักระยะหนึ่ง นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมแล้วก็น่าพัฒนาสายพันธุ์นะครับถ้าเรามีเกสร ด่างๆป้ายๆนี่สาดเข้าไปนะครับ คือวันเสาร์เนี่ยเขาจะเป็นพื้นสีออก น้ำตาลอมม่วงอย่างเงี้ยถ้าเราได้เหลืองได้ส้มเข้าไปเนี่ยโอ้โห จะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับวันเสาร์ มาดู กล่องต่อไปครับกล่องนี้ นะครับอะไรเอ่ย ดาวพุธนะครับโอ้ดาวพุธ ดาวพุธน่าจะ ได้จำนวนไม่เยอะเลยครับ อันนี้น่าจะต้นสุดท้ายแล้วที่เหลือมันจะฝอยไหมครับเนี่ย เขาฝ่อชิ้นผ่าจะฝ่อไปเลยนะครับ นี่คือ ไม่งอกละ ถ้าชิ้นผ่าที่ เขายังพอที่จะลุ้นได้ก็คือต้องแข็งแรงนะครับ อย่างนี้ฝ่อหมดเลยเนี่ยฝ่อหมดเลยไม่ได้นะครับ มีรอดมาอยู่ต้นเดียวนะครับ ดาวพุธนะครับ อยู่ในตับสุริยะจักรวาลนะครับอยู่ในตับสุริยะจักรวาล ก็น่าจะได้อยู่ที่ลงกระถางไปก่อนหน้านี้ 2-3 ต้นเอง กับต้นนี้ก็เป็น 4 ต้นโดยประมาณนะครับผม ก็ถือว่าได้ไม่เยอะนะครับสำหรับดาวพุธ นะครับผม ยังมีอีกหลายชุดเลยนะครับ ที่จะมาเปิดกรุให้ทุกท่านได้ รับชมกัน จะทยอยลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ายาวไปบางท่านอาจจะดูไม่หมดเนาะก็ให้ ค่อยๆเอาลงทีละ5นาที10นาทีทีละ10นาทีอย่างเงี้ยกำลังพอดีนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็จะได้ ดูจนจบทุกกล่องทุกต้นนะครับ ที่ได้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องบอนสีพระทำให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ จะได้มาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ใน EP หน้าจะไปอัปเดตอะไรกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร